วันนี้นึกว่าอยู่ในหนังซอมบี้นะครับ โล่งมากๆเลยนะฮะ Supercharge มาชาร์จได้สักพักก็มีเพื่อนมาชาร์จด้วยกันแล้วนะครับโมเดล X สีดำอ่ะเดี๋ยวไปคุยข้างในครับ นอกหนาว สวัสดีครับ TiY ครับ เคยสงสัยไหมครับว่าไอ้โทรศัพท์มือถือที่เราถือกันอยู่เนี่ยมันกันน้ำได้มากน้อยแค่ไหน หลายบริษัทก็บอกมาว่าเนี่ยมือถือของเขากันน้ำได้มาตรฐาน IP เท่านี้เท่านี้นะครับวันไหนเราจะไปว่ายน้ำเลยเนี่ยเราลงไปถ่ายใต้น้ำได้เลยหรือเปล่า แล้วเคยสงสัยไหมครับว่ารถยนต์ไฟฟ้ารถยนต์น้ำมันเนี่ยมันกันน้ำได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกันกับมาตรฐานการกันน้ำเนี่ยหรือมาตรฐานการป้องกันอุปกรณ์ต่างๆ แล้วเราไปดูการทดสอบสุดโหดจากทางสื่อในจีนนะครับ ที่เขาได้นำเอารถยนต์ไฟฟ้า แล้วก็รถยนต์น้ำมันไปลุยน้ำกันอย่างโหดเลย เรามาดูกันว่าไอ้คำที่บอกว่ารถยนต์ไฟฟ้าลุยน้ำได้ดีกว่ารถยนต์น้ำมันเนี่ยมันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวยังไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
เนื่องด้วยรถยนต์ไฟฟ้าก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชิ้นหนึ่ง เช่นเดียวกับสมาร์ทโฟนที่เราใช้กันทุกวัน วันนี้มาทำความเข้าใจในเรื่องของมาตรฐานการป้องกันอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้ากันด้วยก่อนนะครับ มาดูว่าเลขหรืออักษรแต่ละตัวหมายถึงอะไรกันบ้าง เราน่าที่จะเคยได้ยินคำว่า IP rating หรือ IP code นะครับ ในความเป็นจริงแล้ว มาตรฐานนี้ระบุการป้องกันการเข้าไปข้างในของสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ไม่เฉพาะแค่น้ำนะครับ โดย IP นั้นย่อมาจาก ingress protection หรือการป้องกันการเข้าไปจากด้านนอกนั่นเองครับ ซึ่งระดับที่ผ่านการทดสอบและได้รับมาตรฐานมา ก็จะประกอบด้วย IP ตามด้วยตัวเลข หรืออักษร 2 ชุดด้วยกัน และอาจจะมีชุดอักษรเพิ่มเติมชุดที่ 3 และ 4 ที่ไม่จำเป็นในทุกกรณีครับ โดยที่ชุดแรกจะเป็นตัวบ่งบอกถึงการป้องกันการผ่านเข้าไปของสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เป็นของแข็ง มีรายละเอียดตามนี้ อักษร X ไม่มีข้อมูลการทดสอบ เลข 0 ไม่สามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เป็นของแข็งได้ เลข 1 ป้องกันขนาดวัตถุตั้งแต่ 50 มิลลิเมตร หรือประมาณ 2 นิ้ว ถ้าเทียบแล้วก็จะเป็นพื้นผิวขนาดใหญ่ของร่างกายเช่นหลังมือ แต่ไม่สามารถป้องกันการสัมผัสโดยเจตนาได้ เลข 2 ป้องกันขนาดวัตถุตั้งแต่ 12.5 มิลลิเมตร หรือประมาณครึ่งนิ้ว ถ้าเทียบแล้วก็ขนาดเท่านิ้วมือโดยประมาณ เลข 3 ป้องกันขนาดวัตถุตั้งแต่ 2.5 มิลลิเมตร หรือประมาณ 0.1 นิ้ว ถ้าเทียบแล้วก็ขนาดเท่าเครื่องมือขนาดเล็ก สายไฟหนา หรืออย่างอื่นที่ใกล้เคียง เลข 4 ป้องกันขนาดวัตถุตั้งแต่ 1 มิลลิเมตร หรือประมาณ 0.04 นิ้ว ถ้าเทียบแล้วก็ขนาดเท่าสายไฟส่วนใหญ่ สกรูเรียว แมลง หรืออย่างอื่นที่ใกล้เคียง เลข 5 ป้องกันฝุ่น แต่ถึงแม้ฝุ่นจะเข้าไม่ได้ แต่ปริมาณฝุ่นก็อาจจะมีผลต่อการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆ ได้ แม้จะไม่เสียหายก็ตาม เลข 6 ป้องกันฝุ่นอย่างสมบูรณ์ มีการใช้ระบบสูญญากาศ และระยะเวลาการทดสอบตามระดับของอากาศที่หมุนเวียนสูงสุดที่ 8 ชั่วโมง ซึ่งเลข 6 ก็จะเป็นมาตรฐานที่สูงสุดในการป้องกันสิ่งแปลกปลอมที่เป็นของแข็ง ส่วนอักษรหรือตัวเลขในชุดที่ 2 จะเป็นตัวบ่งบอกถึงการป้องกันการผ่านเข้าไปด้านในของสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เป็นของเหลว มีรายละเอียดตามนี้ อักษร X ไม่มีข้อมูลการทดสอบ เลข 0 ไม่สามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมต่างๆ ที่เป็นของเหลวได้ เลข 1 ป้องกันหยดน้ำในแนวตั้ง ซึ่งจะต้องไม่มีผลเสียต่อชิ้นงานทดสอบ เลข 2 ป้องกันหยดน้ำเมื่อเอียงที่ 15 องศา ซึ่งจะต้องไม่มีผลเสียหายเมื่อเอียงมุม 15 องศาจากตำแหน่งปกติ เลข 3 ป้องกันน้ำที่ตกลงมาปะทะในมุมที่ไม่เกิน 60 องศาจากแนวดิ่ง จะต้องไม่เกิดความเสียหาย เลข 4 ป้องกันการกระเด็นของน้ำที่กระเด็นมาโดนจากทุกทิศทาง จะต้องไม่เกิดความเสียหาย เลข 5 ป้องกันน้ำที่ฉีดมาที่แรงดันต่ำ ด้วยหัวฉีดขนาด 6.3 มิลลิเมตร ที่แรงดัน 4.4 psi จากความห่าง 3 เมตร ในทุกทิศทาง จะต้องไม่เกิดความเสียหาย เลข 6 ป้องกันน้ำที่ฉีดมาที่แรงดันปานกลาง ด้วยหัวฉีดขนาด 12.5 มิลลิเมตร ที่แรงดัน 15 psi จากความห่าง 3 เมตร ในทุกทิศทาง จะต้องไม่เกิดความเสียหาย เลข 6K ป้องกันน้ำที่ฉีดมาที่แรงดันสูง ด้วยหัวฉีดขนาด 6.3 มิลลิเมตร ที่แรงดัน 150 psi จากความห่าง 3 เมตร ในทุกทิศทาง จะต้องไม่เกิดความเสียหาย เลข 7 สามารถแช่น้ำที่ความลึกสูงสุด 1 เมตร หรือ 3 ฟุต 3 นิ้วได้ไม่เกิน 30 นาที โดยไม่เกิดความเสียหาย เลข 8 สามารถแช่น้ำที่ความลึกมากกว่า 1 เมตร โดยไม่เกิดความเสียหาย ส่วนมากจะทดสอบที่ระดับความลึก 3 เมตร ที่ระยะเวลาแตกต่างกันไป ตามลักษณะของอุปกรณ์ที่ถูกทดสอบ เลข 9K ป้องกันการฉีดน้ำที่อุณหภูมิสูงถึง 80 องศาเซลเซียส และแรงดันสูงถึง 1,450 psi ในระยะห่างไม่เกิน 20 เซนติเมตร ในชุดที่ 3 จะเป็นตัวบ่งบอกถึงการป้องกันร่างกาย หรืออุปกรณ์จากการเข้าถึงชิ้นส่วนอันตรายต่างๆ เช่น อักษร A แทนการป้องกันหลังฝ่ามือสัมผัส หรืออักษร B การป้องกันนิ้วมือสัมผัส เป็นต้น ส่วนในชุดที่ 4 จะเป็นตัวบ่งบอกถึงการป้องกันอุปกรณ์จากสภาพจำเพาะต่างๆ เช่น อักษร F แทนการป้องกันน้ำมัน หรืออักษร H การป้องกันไฟฟ้าแรงสูง เป็นต้น ยังไงก็ตาม อักษรชุดที่ 3 และ 4 นั้น เราแทบจะไม่ได้เห็นกันเท่าไหร่นักนะครับ ดังนั้น เวลาเราดูค่ามาตรฐานโดยรวม ก็ใช้ข้อมูลตัวเลขหรืออักษรที่อ้างอิงข้างต้นได้นะครับ เช่น IP55 ก็หมายถึงกันฝุ่นได้ แต่ไม่ 100% และกันน้ำฉีดที่แรงดันต่ำจากทุกทิศทาง หรือ IPX4 ก็หมายถึงกันน้ำกระเด็นมาโดนได้จากทุกทิศทางเช่นน้ำฝน แต่ไม่มีข้อมูลทดสอบเรื่องการกันฝุ่น หรือของแข็งอื่นๆ ก็ไม่ควรไปใช้ในบริเวณที่มีฝุ่นมากครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลตัวอย่างการทดสอบจากสื่อดังในจีน ตรงเชื้อตี้และในลิงก์ที่อยู่ในคำอธิบายกันนะครับ ทุกคนสามารถไปชมคลิปเต็มในลิงก์ได้เลยนะครับ และไปติดตามในช่องของทางตงเชื้อตี้ได้เลยครับ การทดสอบที่ทางทีมงานตงเชื้อตี้ได้นำเอารถไปลุยน้ำกันนั้น จะมีทั้งรถน้ำมันและรถยนต์ไฟฟ้าที่ความลึกของน้ำหลายระดับ มาเริ่มดูกันที่ความลึก 25 เซนติเมตรกันครับ ซึ่งถ้าจะเทียบก็ลึกไม่ถึงครึ่งล้อ โดยหากหลายท่านที่ชมอยู่ อาจจะกังวลเรื่องไฟฟ้าลัดวงจร ก็ต้องอ้างอิงถึงมาตรฐานการกันน้ำของชุดแบตเตอรี่กันครับ ซึ่งขั้นต่ำจะอยู่ที่ IP67 หรือดีกว่านั้น การทดสอบแรกเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไม่ขอเอ่ยถึงชื่อรุ่น หรือบริษัทนะครับ ให้เดากันเอาเอง ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร และทางทีมก็ยังทำการถอยรถ และลุยน้ำแบบถอยหลังด้วย ซึ่งก็ไม่เกิดปัญหาอะไรครับ ถัดมาเป็นรถยนต์น้ำมันไม่ขอเอ่ยถึงชื่อรุ่น หรือบริษัทเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็ไม่มีปัญหาอะไร และทางทีมก็ยังทำการถอยรถ และลุยน้ำแบบถอยหลังด้วย เพราะระดับน้ำยังไม่ลึกเกินระดับความสูงของท่อไอเสียมากนัก แต่ยังไงก็ตาม ทางทีมก็ไม่แนะนำให้ถอย ถ้าไม่จำเป็นครับ ซึ่งหลังการทดสอบพบว่าบางชิ้นส่วนที่ปิดอยู่ใต้ท้องรถ หลุดออกมาเล็กน้อยครับ และก็แนะนำให้ตรวจสอบใต้ท้องทุกครั้ง หากมีการลุยน้ำลึกมา ซึ่งก็สรุปได้ว่าในระดับความลึก 25 เซนติเมตร ที่เทียบเท่ากับฝนตกหนักๆ ทางระบายน้ำระบายได้ไม่ทันในบางจุด ก็อาจจะเจอระดับน้ำที่ขังประมาณนี้ได้ แต่ก็สามารถลุยได้ครับ แนะนำให้ใช้ความเร็วต่ำ ขับอย่างมั่นคง และสังเกต และตรวจสอบสภาพรถหลังการลุยน้ำเสมอครับ คราวนี้มาดูกันที่ความลึก 50 เซนติเมตรกันครับ โดยที่จะเริ่มจากรถน้ำมันกันบ้าง ซึ่งเมื่อเริ่มทดสอบวิ่งผ่านน้ำแล้ว ระดับน้ำด้านหน้าถูกดันสูงเกินแนวไฟหน้าครับ รถวิ่งเกียร์ต่ำที่รอบสูง และความเร็วต่ำ ลุยผ่านไปได้ แต่ว่าระดับน้ำครั้งนี้จะเกินระดับของท่อไอเสียค่อนข้างเยอะครับ จึงไม่มีการลุยแบบถอยหลัง และช่วงที่ระดับน้ำด้านหน้าถูกดันสูงขึ้นนั้น ตัวรถเองก็เริ่มลอยขึ้นมาด้วยเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นกับขนาดและน้ำหนักของตัวรถด้วย ในกรณีนี้รถยังสามารถวิ่งต่อไปได้ครับ กลับมาทางฝั่งรถยนต์ไฟฟ้ากันบ้างครับ ซึ่งทางทีมงานได้เตรียมพร้อมแบบจัดเต็มมากเลยครับ เมื่อเริ่มทดสอบวิ่งผ่านน้ำแล้ว ระดับน้ำด้านหน้าถูกดันสูงเกินแนวไฟหน้าครับ เกือบ 80 เซนติเมตร รถวิ่งลุยผ่านไปได้ ไม่มีปัญหา และเพราะไม่มีท่อไอเสีย จึงทำการถอยในความลึกระดับนี้ด้วย เมื่อเทียบกับรถน้ำมันแล้ว รถไฟฟ้ามีน้ำหนักมากกว่า จึงยังไม่ลอย ความเร็วช่วงแรกยังปกติ แต่รถมีอาการถลายเล็กน้อย ความเร็วลดลงกระทันหัน และน้ำเริ่มซึมเข้าไปในตัวรถเล็กน้อย แต่ก็ยังสามารถควบคุมรถให้วิ่งกลับขึ้นมาได้ครับ ซึ่งก็สรุปได้ว่าในระดับความลึก 50 เซนติเมตร ที่เทียบเท่ากับฝนตกหนักๆ ทางระบายน้ำระบายไม่ได้เลย ทำให้น้ำท่วมหนักมากนั้น อาจจะสามารถลุยได้ครับ ในกรณีรถน้ำมันแนะนำให้ปิดแอร์ ใช้ความเร็วต่ำ รอบสูง เพื่อเพิ่มแรงดันในระบบ ก็อาจจะลดความเสี่ยงที่แรงดันน้ำจะดันผ่านเข้ามาในระบบได้ ขับขี่อย่างมั่นคง และอย่าจอดค้าง หากรถดับ ห้ามสตาร์ทรถ เพราะอาจจะเกิดความเสียหายกับเครื่องยนต์ ส่วนรถไฟฟ้านั้นก็เช่นกันคือปิดแอร์ ใช้ความเร็วต่ำ ขับขี่อย่างมั่นคง และอย่าจอดค้าง ก็อาจจะลดความเสี่ยงที่แรงดันน้ำจะดันผ่านเข้ามาในรถได้ ที่เราอาจจะได้เคยเห็นในคลิปที่เป็นไวรัลเมื่อปีที่แล้ว ที่รถไฟฟ้าลุยน้ำในขณะที่รถคันอื่นจอดจมน้ำนั้น ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ แต่บางกรณีก็อาจจะต้องประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะลุย คำนึงถึงความปลอดภัยไว้เสมอนะครับ ควรมีอุปกรณ์ฉุกเฉิน ในการตัดสายเข็มขัดนิรภัย และทุบกระจก เพื่อกรณีที่จำเป็นจะต้องออกมาจากรถครับ เพราะกรณีที่น้ำลึกจะมีแรงดันต้านที่ประตูทำให้เปิดได้ยากมาก คราวนี้มาดูกันที่ความลึกโหดสุดที่ 80 เซนติเมตรกัน ซึ่งลึกพอกันกับสระว่ายน้ำเด็กเลยนะครับ กรณีนี้จะทดสอบแค่รถยนต์ไฟฟ้าครับ เพราะในระดับ 50 เซนติเมตร รถน้ำมันก็เริ่มลอยน้ำแล้ว 80 เซนติเมตรคงไม่เหลือแน่ครับ ซึ่งวิ่งลงไปได้ยังไม่ถึงครึ่งทางทดสอบ รถก็วิ่งต่อไปไม่ได้ แต่ไม่ใช่เพราะระบบขับเคลื่อนเกิดปัญหานะครับ แต่เป็นเพราะว่ารถเริ่มลอยน้ำแล้วเช่นกัน ข้อดีอย่างน้อยคือรถยังลอย ผู้โดยสารก็มีโอกาสที่จะออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยครับ แต่ก็ต้องทำอย่างทันท่วงที เพราะหากทิ้งไว้สักพัก น้ำก็จะเริ่มเข้ามาในรถ และอาจจะยังจมทั้งคันได้ครับ และอย่างที่บอกไว้ก่อนหน้านี้ ในกรณีที่น้ำลึก จะมีแรงดันต้านที่ประตูทำให้เปิดได้ยากมาก ซึ่งก็จะได้เห็นในตัวอย่างนี้ครับ ดังนั้นถ้าทำได้ก็ให้ออกจากรถทางหน้าต่าง หรือหลังคารถถ้าเปิดและออกมาได้ ซึ่งทางทีมงานได้ลากรถขึ้นมาตรวจสอบ ก็พบว่ารถยังขับได้ แต่เพราะน้ำเข้ามาในรถค่อนข้างมากทำให้ระบบไฟฟ้าภายในรถขัดข้อง เช่นที่นั่งมีการเคลื่อนที่เองเป็นต้น ดังนั้นควรมีอุปกรณ์ฉุกเฉิน ในการตัดสายเข็มขัดนิรภัย และทุบกระจก เผื่อระบบไฟฟ้าที่ขัดข้องนั้น มีผลทำให้เปิดหน้าต่างไม่ได้ครับ สุดท้ายแล้วหากผ่านการลุยน้ำลึกมา ก็แนะนำให้นำรถไปตรวจสอบให้แน่ใจว่าไม่มีความเสียหายอื่นที่มองไม่เห็นนะครับ กรณีที่ระบบไฟฟ้าในรถขัดข้องนั้น ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่า ถึงแบตเตอรี่จะกันน้ำแต่ภายในตัวรถเองนั้น อาจจะกันแค่ฝุ่น หรือละอองน้ำซึ่งถ้าหากน้ำไหลซึมเข้าไปในรถแล้ว ก็อาจจะมีผลกับการควบคุมชิ้นส่วนไฟฟ้าอย่างอื่น ภายในห้องโดยสารได้ครับ ที่เราเห็นแค่รถดัง เอารถไปดำน้ำได้ ส่วนหนึ่งคือการควบคุมต่างๆนั้นทำผ่านรีโมท ไม่ได้มีการขับขี่จากคนขับภายในรถครับ และก็ไม่สามารถบอกได้ว่าภายในห้องผู้โดยสารเองมีความเสียหายจากน้ำหรือไม่ เว้นแต่ว่าใช้ IP67 หรือดีกว่าภายในตัวรถด้วยครับ แต่ยังไงก็คิดว่าไม่มีใครซื้อไปขับใต้น้ำหรอกนะครับ สรุปอีกครั้งนะครับ 1. ประเมินความลึกของน้ำและเส้นทางก่อนที่จะลุย แน่นอนครับเลี่ยงได้ก็ให้เลี่ยง 2. หากต้องลุยจริงๆ เตรียมพร้อม โดยปิดระบบปรับอากาศภายในรถ เปิดหน้าต่างไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน และเช็คอุปกรณ์ฉุกเฉินเผื่อใช้ในการตัดเข็มขัดนิรภัย หรือทุบกระจก หากกระจกหน้าต่างปิดและเปิดไม่ได้ หากรถตายในน้ำ 3. ขับต่อเนื่องและอย่าจอดแช่ในน้ำ รถน้ำมันให้วิ่งที่รอบสูง และความเร็วต่ำเพื่อเพิ่มแรงดันในระบบ และหากรถดับในน้ำลึก ถ้าเป็นรถน้ำมัน ไม่ควรสตาร์ทซ้ำ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เครื่องยนต์เสียหายได้หากมีน้ำเข้าไปค้างในระบบในช่วงที่รถดับ ส่วนรถยนต์ไฟฟ้าก็ให้วิ่งต่อเนื่อง และอย่าจอดแช่ครับ 4. นำรถเข้าไปตรวจ หลังผ่านการลุยน้ำลึกมานะครับ อาจมีความเสียหายที่ยังไม่แสดงอาการได้ โดยให้ข้อมูลจริงกับทางศูนย์นะครับ จะได้วิเคราะห์กันได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่เป็นข้อสรุปที่ทางสื่อแนะนำมานะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์กันมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูแต่ละระดับความลึกว่าถึงระดับไหนของตัวรถกันนะครับ จะได้นึกภาพถูก
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระดับความลึกของน้ำที่เขาทดสอบกันเนี่ย ถ้ามาเทียบกับ ORA Good Cat GT มันจะประมาณไหนนะฮะ เราเริ่มกันที่ 25 เซนก่อนแล้วกันเนาะ 25 เซนมันก็แค่นี้นะครับ ถ้าเกิดเราดูแล้วเนี่ย มันยังต่ำกว่าระดับ ความลึกประมาณครึ่งล้อแค่นั้นเอง ฉะนั้นครึ่งล้อผมคิดว่าลุยได้ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนกับที่เขาทดสอบกันนั่นแหละนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดขยับมาเป็น 50 เองเนี่ยก็น่าที่จะโอเคเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ประมาณเนี่ยประมาณเกือบขอบล้อนะฮะ แต่ว่าความเสี่ยงของมันก็คือ พื้นรถเนี่ยฮะของ Good Cat GT ด้านหน้ามันเป็นขับหน้านะฮะมอเตอร์ด้านหน้า มันจะมีช่องอยู่ฮะ ซึ่งมันถ่ายมองมาไม่เห็นหรอก แต่ว่าถ้าเกิดคุณส่องเข้าไปมันจะเห็นว่ามันจะมีรูอยู่ข้างล่าง ซึ่งถ้าระดับความลึกของน้ำเนี่ยมันพ้นตัวแผงด้านล่างของตัวรถแล้วเนี่ยน้ำมันจะเริ่มซึมเข้าไปละนะครับ ซึ่ง 50 เซนยังไงก็ซึมไปประมาณสัก 10-15 เซนละข้างในนะครับ แต่ว่ามันอาจจะยังอยู่ในจุดที่ไม่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า พวกข้อต่อต่างๆ ซึ่งมัน sensitive ต่อน้ำนะครับ ทีนี้ถ้ามาดูที่ระดับความลึก 80 เซนเลยเนี่ย 80 เซนเนี่ยจะอยู่ที่ ขอบของฝาชาร์จแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราวิ่งผ่านน้ำไปเนี่ยระดับความลึกของน้ำด้านหน้ามันก็จะสูงขึ้นนะครับเพราะรถมันแหวกน้ำเข้าไป มันก็จะพ้นตัวขอบของฝาชาร์จแล้วนะ รถในจีนเนี่ยจะมีฝาชาร์จ2ด้านนะฮะก็คือด้านขวาจะเป็น DC ด้านซ้ายเป็น AC ฉะนั้นความเสี่ยงก็คูณ 2 เข้าไปนะฮะ ตรงเนี้ย จะมีฝาปิดก็จริง แต่ว่ามันก็กันน้ำได้ไม่ 100% ถ้าเกิดเป็นน้ำที่มีแรงดันนะครับ คราวนี้ท้ายรถนะครับ ถ้าเกิดความลึกของน้ำเนี่ยเกิน 80 เซนนะฮะ มันก็จะอยู่ที่ขอบกระโปรงท้ายละ ฉะนั้นถ้าเกิดน้ำลึกมากๆเลยเป็นเมตรเลยเนี่ยยังไงตัวขอบกระโปรงท้ายมันก็ถูกท่วมไปแล้วนะฮะ ถ้าเป็นน้ำที่มีแรงดันก็เหมือนเดิมนะครับ ความเสี่ยงที่น้ำจะซึมเข้าไปก็มีถ้าเกิดจอดค้างนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของความเสี่ยงภายใน ห้องเก็บพวกอุปกรณ์ควบคุมด้วยนะฮะพวกข้อต่อพวกนี้ เนี่ยฮะ มันก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมาก คือสูงแต่ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมสูงมากๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่น้ำจะซึมเข้ามาถึงระดับพวกนี้ได้นะครับ พวกข้อต่อพวกนี้มันจะอยู่สูงขึ้นมาหน่อย ก็ ตัวนี้ไม่น่าจะเป็น pressure tight seal ก็คือเหมือนกับว่าถ้าน้ำมีแรงดันนะมันก็มีโอกาสเข้าไปได้เหมือนกันนะ แต่นี้ต้อง confirm นะครับ แล้วก็ ความเสี่ยงอีกความเสี่ยงหนึ่งก็คือแบต 12 โวลต์นะถึงแม้จะอยู่ในจุดที่สูงนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดน้ำท่วมมาถึงระดับที่มันแตะขั้วบวกแล้วเนี่ย โอกาสที่ขั้วบวกกับขั้วลบมัน ลัดวงจรกันก็จะมีค่อนข้างสูงนะครับ เป็น short circuit ระวังบวกลบได้ ฉะนั้น ถ้าเกิดน้ำมันท่วมลึกจริงๆอ่ะแล้วมันไหลเข้ามาข้างในจนคลุมพื้นที่ทั้งหมดความเสี่ยงมีแน่นอนแต่ถ้าเป็นแค่น้ำเป็นแค่ฝนหล่นลงมาอย่างเงี้ยฮะเป็นน้ำกระเด็นใส่อะไรเงี้ย ตัวนี้กันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำที่มีแรงดัน ประเด็นก็คือถ้าเกิดเป็นน้ำที่มีแรงดันความเสี่ยงที่มันจะซึมเข้าไปภายในชุดระบบเนี่ยมีได้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องดูว่า อุปกรณ์ชิ้นไหนที่มันกันน้ำที่มีแรงดันได้แล้วก็พวกข้อต่อต่างๆเนี่ย มันกันน้ำที่มีแรงดันได้หรือเปล่านะฮะ ข้อต่อไฮโวลต์ส่วนใหญ่จะเป็นการกันน้ำแบบมีแรงดันได้นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันซีลมาค่อนข้างดีเลยนะครับ จะไม่เห็นพวกเคเบิลหรือไวร์หลุดออกมานะ ตัวเนี้ยตัวข้อต่อด้านในเราต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ส่วนใหญ่ระบบไฮโวลต์เนี่ยจะกันมาค่อนข้างดีแล้ว นะครับ ยังไงถ้าเกิดลุยน้ำ ก็ประเมินกันก่อนนะครับ ครับเป็นไงครับหลังจากที่ชมคิดว่ารถของคุณเนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำภายในตัวรถมากน้อยแค่ไหนครับ ทุกคนอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าชุดแบตเตอรี่เองเนี่ยมีมาตรฐานการกันน้ำที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ภายในตัวรถเนี่ยเราจะต้องเช็คโดยละเอียดแล้วกับทางบริษัทที่ขายนะครับดูซิว่าเขาจะให้ข้อมูลได้มากน้อยแค่ไหนว่าภายในตัวรถเองเนี่ยมาตรฐานกันน้ำเป็นมาตรฐานกันน้ำประเภทไหนและระดับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งการที่จะทำให้ภายในตัวรถทั้งหมดเนี่ยเป็น IP67 ขึ้นไปหรือว่าจมน้ำได้เหมือนกับค่ายดังบางค่ายที่เขาทำเนี่ยมันก็จะมีผลกับราคาของตัวรถที่ขายแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเพียงแค่การกันน้ำกระเด็นหรือว่าหยดน้ำอะไรพวกนี้ผมคิดว่าอุปกรณ์ทั่วไปเนี่ยพอรับมือไหวอยู่นะครับแต่ก็ต้องเช็คนะครับการมีอุปกรณ์ฉุกเฉิน เช่นเจ้าตัวที่ไว้ทุบกระจกให้แตก ตัดเข็มขัดนิรภัยให้ขาดอะไรเงี้ยเพื่อให้เราเอาตัวออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัยเนี่ยก็ควรมีติดรถเอาไว้นะครับมีแต่ไม่ได้ใช้ก็ยังดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีนะครับโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยนะครับก็หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับหวังว่าจะเป็นวิทยาทานให้กับผู้สนใจทั่วไปถ้าเกิดชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์นะฮะกดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ตับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ไปลองรถไม่ได้อะไรเลยนะครับเดี๋ยวถ้าได้ลองอะไรยังไงก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับขอบคุณมากครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ